ที่ตักมันพัง เบาไปหักมันอ่ะคันนี้ จำได้ไหมตอนน้อยๆ ก็เลยเหลือแค่นี้มีแต่คันพังๆ คันนี้ก็หลุดง่ายคันที่พอจับอ่ะ อีกคันข้างๆกันโดนรถเหยียบ
นอนไหมขวัญ
เหลือคันดีๆแค่คันเดียว โอ้จอดเรียงกันไว้ แต่มันยังขับได้อยู่ใช่ไหมคันนั้นไม่มีล้อเลย แต่มันก็พอขับได้อยู่นั่นไงมันขับได้ <laughs> ต้องส่งซ่อมป่ะ <laughs> ต้องซ่อมโอ้ขับมาเรียงกันดีใช่ปะ คันสีส้มคันไหนแมคโครสีส้มคันไหน รู้เปล่า แสดงว่าไม่รู้ งั้นคันสีเหลือง โอ้ตักแห่งพังเลยบอกว่ามีแต่คันพังๆ สองซ่อม ขับไปจอดเรียงกันไว้ คันนั้นสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ส่งซ่อมไปซ่อมที่อู่เลย <laughs> ซ่อมเป็นเปล่าเหอะ หรือว่าพังเป็นอย่างเดียว ร้องเพลงดู ขอเพลงหน่อยครับ อะไรก็
ตอนตัวเองถ่ายนี่เป็นจั่งใดเนาะ
รถสิบล้อเกือบตกเหรอเปาเนี่ย ถอย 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 โอ้ อย่า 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 เดิน ขับเดินหน้าไป มันจะตก ถอย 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 อืม